อะไรอยู่ข้างบนนั่นน่ะ แถมชื่อว่ามันคือ เอามันคือวิญญาณแน่ วิญญาณไร้บาป แมงกะพรุนนายเลย มันคือวิญญาณใครวิญญาณที่สลับแต่หน้าตาไม่คล้ายเลย คือมันลอยไปลอยมาอ้าวนะขึ้นไปข้างบนแล้ว ฉันเตือนแต่นายคือกระดูดไง อ๋อกระดูด เฮ้ยทำอะไรกันอยู่อ่ะฉันอยู่ข้างๆท่อนนาย เฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วยเฮ้ยเสียแอปเปิลดีนะ เฮ้ยช่วยหน่อย โอเค ตอนนี้นายพูดภาษาก็ได้ใช่ไหมใช่เมื่อกี้พูดได้แค่แอปเปิลแมน เปิดได้ไหมเนี่ยเปิดไม่ได้ ฉันช่วยเปิดเองอะไรไปก่อนนะ เฮ้ย โอ๊ย เปิดยาก อ๋อมันมีโปรให้ปีนอยู่ไม่ต้องละ โอ้ เอ้ยว่าแต่ใคร เฮ้ยหันหลังคุยกันได้ไหม มันหันไม่ได้ ทำไมเหรอก็บอกมันหันไม่ได้ โอเค นั่นคือควรกระโดดใช่ นั่นคือกระดูด ใช่ กระดูดใช่ ใช่ เอ๊ะ เออ พูดดีๆก็ไม่ฟัง น่าใช้กำลัง เฮ้ยทำอะไรกันอยู่เฮ้ยแม่งกระดูกนี่มันคือชีวิตแล้วเหรอ เฮ้ยเจ๊เอาไปเลย ไอ้ ไอ้ นี่เนี่ย ไอ้เกลียดถีบหน้ามัน เฮ้ย เฮ้ยฆ่ากี อะไรกระโดด กระจะ เจ้า ตัวแสบ เลยนะ ตูดใคร เฮ้ยแชร์ที่ปลดเชื่อฉันได้ไหม โอเค ฉันจะปลดเชือกนายเอง เก็บปลดเชือก อันนี้มันปลดไม่ได้ นี่ไม่เป็นไรฉันไม่แอบเลยนะ เชือกขาดนะ ไปกับปลดตรงมือ เอาตาย เอาเฮ้ยจะเอาเข็มมาฉีดได้เลยเอาเฮ้ยเข็ม เฮ้ยจะบ้า โอ้แอะ เฮ้ยตอนนี้ เราต้องรีบหนีก่อนนะเราต้องหนีจากค่ายนี้ก่อน แกคิดว่าแกจะหนีได้ไง เฮ้ยเสียงใครอะ เสียงดู